สกร.ระดับตำบลแม่เงิน ตั้งอยู่ที่บ้านแม่เงิน หมู่ที่หก ตำบลแม่เงิน อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ภายใต้การบริหารงานของนางณัฐพร เชื้อมหาวัน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเชียงแสน ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเชียงแสน บุคลากรสกร.ระดับตำบลแม่เงิน ประกอบด้วย นางสาวศรัณยา ทาศักดิ์ หัวหน้าสกร.ระดับตำบลแม่เงิน นายทวีวัฒน์มโนแก้ว ครูอาสาสมัคร ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ด้านวิชาการ จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการจัดการ สกร.ระดับตำบลแม่เงิน มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีวัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์ และสิ่งอำนวยความสะดวก มีระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานครบครัน พื้นที่ใช้สอยได้รับความอนุเคราะห์อาคารจากเทศบาลตำบลแม่เงิน เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ในชุมชน โดยมีสื่อที่ทันสมัย ได้แก่ อินเทอร์เน็ต สัญญาณไร้สายเพื่อให้บริการฟรี สกร.ระดับตำบลแม่เงิน มีระบบการบริหารจัดการในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ตลอดทั้งมีมีระบบการรายงานผลการปฏิบัติงานที่เป็นปัจจุบัน สกร.ตำบลแม่เงิน ได้มีการสำรวจ และวิเคราะห์ข้อมูล โดยการจัดทำประชาคม เพื่อนำฐานข้อมูลมาจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อจัดทำโครงการให้มีความสอดคล้องกับสภาพความต้องการบริบทของชุมชน เป็นไปตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับความสำเร็จของการทำแผนปฏิบัติการ สกร.ตำบล ศกรระดับตำบลแม่เงิน มุ่งเน้นนำนโยบายดังกล่าว ไปสู่ผู้เรียน ผู้รับบริการ ชุมชนอย่างทั่วถึง โดยศกรระดับตำบลแม่เงิน ได้มีการจัดกิจกรรมโครงการที่มีความหลากหลาย เพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริง และเมื่อเสร็จสิ้นการจัดกิจกรรมโครงการ ศกรระดับตำบลแม่เงิน ได้รายงานในระบบการบริหารจัดการ ระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส และเอกสารรูปเล่มให้กับสถานศึกษาเพื่อทราบความก้าวหน้าในการดำเนินงาน จำนวนของผู้เรียน หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศกรระดับตำบลแม่เงิน มีการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักเรียนเป็นไปตามเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด โดยสรุปการลงทะเบียนผู้เรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ระดับประถมศึกษา จำนวน สิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สามสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน ห้าสิบสอง คน รวมทั้งสิ้น จำนวน เก้าสิบสอง คน จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทางด้านการจัดการเรียนการสอน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดทำปฏิทินการพบกลุ่ม แผนการเรียนรู้รายบุคคล การวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล และจัดทำแผนการลงทะเบียนของผู้เรียน การจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอน มีการจัดทำบัญชีลงเวลาเรียนของผู้เรียนและครู ตลอดทั้งทำข้อตกลงในการเรียนแต่ละภาคเรียน ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ศกรระดับตำบลแม่เงิน ผู้เรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน แปดสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสามเจ็ด ของผู้เรียนทั้งหมด ผู้เรียนของศกรระดับตำบลแม่เงิน มีการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสรุปการลงทะเบียนผู้เรียนในปัจจุบันดังนี้ เข้าทดสอบการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวน สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย ผู้เรียนทั้งหมดที่ลงทะเบียนในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ส่วนใหญ่ไม่มี username และ password ในการเข้าชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา แต่ครูผู้สอนได้แก้ปัญหาโดยแนะนำให้ผู้เรียน เข้าเรียนรู้สื่อ อี ที วี ผ่านระบบการสืบค้นข้อมูลในระบบ Google เนื่องจาก สกร.ระดับตำบลแม่เงิน มีบริการอินเทอร์เน็ตระบบไร้สาย เพื่อการเรียนรู้ และอินเทอร์เน็ตของสำนักงาน กสทช.ด้านการติดตามช่วยเหลือผู้เรียน มีการให้คำปรึกษา การเยี่ยมบ้านผู้เรียน และติดตามผ่านระบบโซเชียล กลุ่มไลน์ กลุ่ม เฟซบุ๊ก และกลุ่มไลน์ สกร.ระดับตำบลแม่เงิน ได้มีการประเมินคุณธรรม จริยธรรมผู้เรียน ทุกระดับอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผู้เรียนส่วนใหญ่มีเกณฑ์การประเมินอยู่ในระดับที่ดี การเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต ส่วนใหญ่ผู้เรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมกับสถานศึกษาที่จัดขึ้น ผู้เรียนมีการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ กับหน่วยงานอื่น ได้แก่ กิจกรรมการปลูกป่าชุมชนเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมการบริจาคโลหิต สกร.ตำบลแม่เงิน มีการจัดทำวิจัยชั้นเรียนของผู้เรียนหนึ่งเรื่องต่อภาคเรียน เช่น การพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาในรายวิชาคณิตศาสตร์ โดยใช้สื่อสำเร็จรูปของผู้เรียน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สกร.ระดับตำบลแม่เงิน อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย การดูแลสุขภาพร่างกายของผู้เรียน ส่วนใหญ่ผู้เรียนมีสุขภาพที่ดี ร่าเริงแจ่มใส และให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพเป็นอย่างดี เช่น กิจกรรมการแข่งขันกีฬาของสกร.อำเภอเชียงแสน โดยส่วนใหญ่ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่บ่งบอกว่าเป็นผู้ที่มีสุภาพ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด ด้านความคิดสร้างสรรค์ คิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณ สกร.ระดับตำบลแม่เงิน ได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนจัดทำโครงงานทุกๆภาคเรียน ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกร.ระดับตำบลแม่เงิน มีจำนวนร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ย้อนหลังสี่ภาคเรียน ทั้งหมดสามระดับ คิดเป็นจำนวนร้อยละร้อย ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค สกร.ระดับตำบลแม่เงิน มีจำนวนร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคทั้งสามระดับ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นจำนวนร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง และภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นจำนวนร้อยละ เก้าสิบเอ็ด จุดแปดเก้า สรุปจำนวนร้อยละผู้เข้าสอบปลายภาค ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งสองภาคเรียน คิดเป็นจำนวนร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่หก ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาบังคับ มีจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาบังคับทั้งสี่ภาคเรียน ทั้งสามระดับ คิดเป็นจำนวนร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดแปดสี่ จำนวนผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ศกรระดับตำบลแม่เงิน ได้จัดการศึกษาต่อเนื่องเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ด้านการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคม การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงาน สองร้อยสามสิบห้า คน เป็นไปตามที่กำหนด คือ สองร้อยสามสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้ เมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม เกินเป้าหมายที่เป็นไปตามที่กำหนด มีจำนวน สองร้อยสี่สิบ คน นำความรู้ไปใช้ จำนวน สองร้อยยี่สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดเก้าหนึ่ง จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม ต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ กิจกรรมหรรษา คิว อาร์ Code กิจกรรมป้ายความรู้เมนูสุขภาพ คิว อาร์ Code กิจกรรมถอดรหัสภาพสมุนไพรไทย ดาวินชีโค้ด กิจกรรมใบปลิวความรู้ อาสาสมัครรักการอ่านสู่ชุมชน จำนวนผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดชาวตลาด นิตยสารออนไลน์ หนังสือพิมพ์ออนไลน์ คิว อาร์ Code กล่องความรู้คู่สภ.บ้านแซว เมนูรักการอ่าน ทานอร่อย สาระน่ารู้สู่บ้านหนังสือชุมชน ส่งเสริมการอ่าน สาระออนไลน์ด้วย คิว อาร์ Code จำนวน ห้าร้อย คน คิดเป็นร้อยละร้อย ระดับความสำเร็จของครูในการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ด้านความสำเร็จของครูในการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ครูศกรระดับตำบลแม่เงิน ได้รับการแต่งตั้งและเข้าร่วมประชุม เป็นคณะกรรมการการดำเนินงาน เพื่อวางแผนงาน การจัดกิจกรรมต่างๆในชุมชน ร่วมกับภาคีเครือข่าย ตลอดทั้งร่วมเป็นคณะกรรมการการนิเทศติดตามผลการดำเนินงานในการจัดกิจกรรมของเครือข่ายในพื้นที่ชุมชนตำบลแม่เงิน และได้รับการสนับสนุนทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายเช่น วิทยากรให้ความรู้ในการจัดการเรียนรู้โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลแม่เงิน ประสานงานกิจกรรมร่วมมือกับเครือข่ายในพื้นที่เป็นต้น จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ครูสกรระดับตำบลแม่เงิน ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบโครงการ ตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานที่ได้รับมอบหมาย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบเอ็ด โครงการ ด้านคุณธรรมจริยธรรม ด้านคุณธรรมจริยธรรม ครูสกรระดับตำบลแม่เงิน เป็นผู้ประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัยการปฏิบัติงาน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนครูและผู้เรียน ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รางวัลความภาคภูมิใจที่ได้รับคือ ครูผู้สอนด้านการประกวดสื่อ นวัตกรรมการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้พื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลที่สอง จากการประกวดการวิจัยในชั้นเรียนระดับอำเภอ ด้านความคิดสร้างสรรค์ และความรู้ความสามารถ ด้านความคิดสร้างสรรค์ ครูสกรระดับตำบลแม่เงิน ได้ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาผู้เรียนได้แก่ การจัดกระบวนการเรียนรู้ โดยใช้สื่อสำเร็จรูป และสื่อเทคโนโลยี มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของสกรระดับตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ สภาพแวดล้อมของสกรระดับตำบลแม่เงิน ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ สกรระดับตำบลแม่เงิน มีสภาพอาคารที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความมั่นคงด้านการจัดสภาพแวดล้อม ยึดหลักห้าสเป็นสำคัญ มุ่งเน้นมุมส่งเสริมการเรียนรู้ มุมส่งเสริมการอ่าน มุมสื่อการเรียนรู้ต่างๆ จัดบรรยากาศให้มีความสวยงาม สะอาด น่าอยู่ น่าชม และน่าเรียน ด้านข้อมูลสารสนเทศของสกรระดับตำบล มีการจัดข้อมูลให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชน มีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของสกรระดับตำบลที่ชัดเจน ด้านการอำนวยความสะดวก มีโต๊ะ เก้าอี้ คอมพิวเตอร์ และระบบอินเทอร์เน็ตฟรี พร้อมทั้งมีจุดเช็คอิน ที่ดึงดูดความสนใจของผู้เรียนผู้รับบริการ มีการจัดทำ คิว อาร์ Code เพื่อการศึกษาด้านต่างๆ ที่มีข้อมูลทันสมัยสำหรับผู้สนใจเรียนรู้ ตลอดทั้งเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity ศกรระดับตำบลแม่เงิน มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย มีผลเชิงประจักษ์โดดเด่น และมีการปฏิบัติที่ดี ด้านการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เรื่องการดูแลสุขภาพ การออกกำลังกาย สำหรับผู้สูงอายุ โดยการบูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership ด้านภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ ศกรระดับตำบลแม่เงิน มีการจัดทำทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และมีภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในการจัดกิจกรรม แต่ละปีงบประมาณ เพื่อให้กิจกรรมตรงตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย และมีกิจกรรมที่หลากหลาย สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของชุมชนอย่างแท้จริง ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation มีนวัตกรรม งานวิจัยชั้นเรียน การพัฒนาสื่อการสอน ในรายวิชาคณิตศาสตร์ พคสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง โดยการใช้สื่อสำเร็จรูป ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กศน.ตำบลแม่เงิน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศกรระดับตำบลแม่เงิน มุ่งพัฒนาความเข้าใจเกี่ยวกับผู้เรียน ให้มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักการทางคณิตศาสตร์ เกิดทักษะและเห็นคุณค่า ฝึกฝนให้ผู้เรียนมีสมาธิ ความสังเกต คิดตามลำดับเหตุผล